Anndear TV
สวัสดีค่ะทุกคน Anndear TV ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์กันนะคะ เริ่มเล่นกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาเล่นกันเลย เป็นเกมซอฟต์แวร์ เดียอาจจะเล่นกากนิดนึงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน ตายแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ เอาใหม่ มันเล่นไม่ถนัด ไม่เป็นไร เล่นใหม่อีกรอบ ขอแก้ตัวค่ะทุกคน เล่นใหม่อีกรอบ เสียวนะเนี่ย ตาย ตาย เอาละค่ะ เราก็มาเล่นใหม่อีกรอบเป็นรอบที่สามนะคะทุกคน เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายวิไปสิ ขอตัวไปหาที่ตั้งกล้องดีๆก่อนนะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เดียวก็ไปหาที่ตั้งกล้องใหม่แข็งแรงกว่าเดิมแล้วนะคะ เราก็เริ่มเล่นกันใหม่อีกรอบค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เล่นแพ้ แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามีเสียงรบกวน วิ่งไปสิ ได้ตัวอักษรครบแล้ว ได้กล่องปริศนาด้วยเดี๋ยวเราไปเปิดกัน ตำรวจวิ่ง ไล่ ชิบ ชิบ เออ เออ ตายอีกแล้ว ไม่ เปิดกล่องปริศนาดีกว่า เราได้เป็นรูปดาว โล่พยาบาล คือดาวความเร็วอะค่ะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เดียด้วยนะคะ เล่นกันสนุกสนานก็พอนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย